ม่อนแจ่ม
ค่ะ
เคยจะแต่ไม่ไปแต่คือผมเห็นภาพแล้วผมดูแล้วไม่ค่อยน่าจะชอบอ่ะ
แต่คุณเคยเห็นใช่ไหมคุณเคยเห็นม่อนแจ่มเนาะ
เห็นแล้วมันจะแบบ มันเยอะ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 ไปหมดเลยรีสอร์ทอะนะ
อ่านะคะรีสอร์ทม่อนแจ่มเนี่ยเคยเคยเป็นประเด็นอยู่อยู่รอบหนึ่งเหมือนกันที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
อ่า ที่เขาว่าจะรื้อจะต้องรื้ออะนะอ่า
อ่าที่จะต้องรื้อเพราะว่าเรื่องความแข็งแรงความปลอดภัยด้วยแต่ว่านี่ล่าสุดเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ป่าไม้เชียงใหม่พร้อมกำลังตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอแม่ริมกว่าสามร้อยนายบุกเข้าไปรื้อถอนรีสอร์ททั้งหมดห้าแห่งด้วยกัน
อ๋อ
เพราะเขาตรวจสอบพบว่ารีสอร์ททั้งห้าแห่งเนี่ยทำผิดพรบป่าไม้ค่ะเพราะว่าใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์
ครับ
และมีการเปลี่ยนมือ
อืม
ให้กับนอมินีด้วย
ฮะ
นะคะมีการเปลี่ยนมือให้กับนายทุนหรือนอมินีเข้ามาประกอบกิจการแทนคือในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนในพื้นที่
ครับ
เข้ามาทำกิจการแต่ว่าจะมีการตรวจสอบแล้วพบว่าไป ให้คนอื่นเป็นคนทำ
คือไอตอนเขาเขาจัดสรรให้เนี่ยด้วยวัตถุประสงค์หนึ่ง
ค่ะ คือทำกินอ่ะ
อ่าให้ชาวบ้านมีที่ทำกินแล้วหลายที่เป็นแบบนี้นะ
อ่า ค่ะ
เขาค้อจะได้ไหม
จำได้
คล้ายๆกันเลยแล้วพอจะทำอะไรตามกฎหมายจริงๆก็ลำบากแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะแล้วเนี่ยคือรีสอร์ทก็ก็สร้างขึ้นเรียบร้อยแล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็พบว่าพอผิดกฎหมายก็ต้องรื้อค่ะ
ฮะ
มีทั้งหมดเนี่ยห้าแห่งด้วยกันนะคะบนดอยม่อนแจ่มมี หลังสวนโฮมสเตย์ม่อนดาวเรืองม่อนดูดาวม่อนแสงระวีแล้วก็แสงเหนือแคมปิ้งนะคะโดยเมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มชาวบ้านค่ะในนามเครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้งสิบสองหมู่บ้านเดินทางมาคัดค้านการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าขอให้ชะลอการ การรื้อถอนออกไปก่อนนะคะและขอให้รอคำพิพากษาของศาลก่อนว่าผลจะเป็นยังไงนะซึ่งก็บอกว่าถ้าหากว่าศาลพิพากษาเลยนะเขาก็พร้อมจะน้อมรับนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้เชียงใหม่คุณสัมพันธ์พุทธด้วงบอกว่าก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบที่พักรีสอร์ทที่ดอยม่อนแจ่มหนึ่งร้อยยี่สิบสองแห่งพบว่ามีความผิดอยู่แปดสิบหกแห่งซึ่งในส่วนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลบางแห่งศาลก็พิพากษาความผิดแล้วด้วยส่วนอีกสามสิบหกแห่งตรวจสอบอย่างละเอียดพบข้อมูลหลักฐานชัดเจนค่ะว่ามีการเปลี่ยนมือไปให้กับนายทุนเข้ามาประกอบกิจการแทนก็ถือว่าผิดวัตถุประสงค์เช่นเดียวกันจึงจำเป็นจะต้องเข้ามารื้อถอนนะคะ
เนี่ยนี่แบบเนี้ยเป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งนะที่เวลาพอภาครัฐลงมือไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนบางกลุ่มบอกโอ้ดูซิเนี่ยรังแก คนจนนะ
ค่ะ
ไปยึดป่าจากคนจนนี่ไม่ใช่ที่ยึดป่าจากคนจนนะ
ค่ะ
เอาพื้นที่มาจัดสรรให้คนยากคนจน
ค่ะ
แล้ววันดีคืนร้ายมันกลายมาเป็นรีสอร์ทอะ
อืม
ผิดวัตถุประสงค์และเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือด้วยนะคะก็สุดท้ายคือเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รื้อนะคะสุดท้ายแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ
ฮะ อ่ะนะครับ
ค่ะ